สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lunch La Channel ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาสรุปไลฟ์อัปเดต Genshin Impact Patch สี่จุดสี่ แบบสั้นๆ ง่ายๆ เข้าใจได้รวดเร็ว พร้อมเล่นพร้อมตะลุยในอีกไม่กี่วันที่จะถึงนี้แล้วครับ แต่ก่อนอื่นนั้นก็ต้องฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์คลิปนี้และกด Subscribe ช่องผมไว้ด้วยนะครับเผื่อถ้าหากว่าครั้งหน้ามีข้อมูลดีๆแบบนี้มานำเสนอกันอีกจะได้ไม่พลาดกันยังไงล่ะครับถ้าหากว่าพร้อมแล้วก็ไปดูสรุป Genshin Impact Patch สี่จุดสี่ กันได้เลยครับสำหรับ Genshin Impact Patch สี่จุดสี่ นี้นะครับจะมาในวันที่ สามสิบ มกราคม แล้วก็อยู่ยาวไปจนถึงวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ เลยครับ โดยใน patch นี้นะครับจะมีตัวละครใหม่ด้วยกัน สอง ตัวแบ่งออกเป็นตัวละคร สี่ ดาว หนึ่ง ตัว แล้วก็ตัวละคร ห้า ดาว หนึ่ง ตัวครับ แล้วมาเริ่มกันที่กาหมิง ตัวละคร สี่ ดาวดาบใหญ่ธาตุไฟสุดหล่อน่ารักครับ ตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครสายพุ่งลงโจมตีเป็น damage หลักครับส่วน skill ธาตุสามารถทะยานไปในอากาศแล้วก็พุ่งลงเพื่อโจมตีศัตรูได้อย่างรุนแรง ส่วน skill ulti ของน้องนั้นเมื่อกดใช้น้องจะใส่หมวกสิงโตครับแล้วก็เข้าสู่สถานะวูดสามารถเรียกลูกสมุนคู่ใจอย่างน้องสิงโตน้อยน่ารักมาช่วยโจมตีศัตรูโดยการกลิ้งไปรอบๆ และเมื่อกลับมาหากาหมิงก็จะ reset เวลาในการ cooldown ลงทำให้กาหมิงสามารถพุ่งลงโจมตีได้เรื่อยๆเลยละครับ ส่วนอีกหนึ่งตัวละครนะครับตัวละครนี้จะเป็นตัวละครห้าดาวที่ชื่อว่าเชียงหยวนหรือเจ้าวังวนเมคานั่นเองครับตัวละครนี้นะครับจะเป็นตัวละครสื่อเวทธาตุลมสามารถ buff heal แล้วก็เป็น damage รองได้ด้วยครับสำหรับ skill ธาตุของเจ้าวังวนเมคานะครับก็คือการพุ่งทะยานขึ้นไปและเคลื่อนที่และพุ่งลงโจมตีศัตรูอย่างรุนแรงครับส่วน skill ulti ของเจ้าวังวนเมคานั้นนะครับจะ heal แล้วก็ buff ไปพร้อมๆกันแต่จะเป็น buff เฉพาะสายพุ่งลงโจมตีเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นตัวละครทั้งสองนี้ก็คือเชียงหยุนและกาหมิง support กันได้ดีเลยทีเดียวครับในส่วนของตู้กาชานั้นนะครับในครึ่งแรกก็จะเป็นตู้กาชาของเชียงหยุนและก็น้องกาหมิงครับเป็นตัวละครสี่ดาวแล้วก็ห้าดาวตัวใหม่ส่วนตัวละคร rerun อีกหนึ่งตู้ก็จะเป็นนาฮิดะครับส่วนตู้กาชาในครึ่งหลังนั้นนะครับจะเป็นตัวละครห้าดาวที่ rerun ทั้งสองตัวนั่นคือท่านเซียนยักษาอย่างเซียว แล้วก็ยาเอมิโกะนั่นเองครับโดยตู้กาชาในครึ่งแรกจะมาในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมจนถึง ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ และตู้กาชาในครึ่งหลังนั้นก็จะเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ เลยครับ นอกจากนี้นะครับเมื่อมีตัวละครใหม่เข้ามาอย่างเจ้าโอนเมคาแล้วก็แน่นอนว่าจะต้องตามมาด้วยในเรื่องใหม่นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นในเกมนะครับก็จะทำให้เรารู้จักเชียงหยุนเพิ่มมากขึ้นด้วย quest ระดับตำนานของเชียงหยุน และก็ใน patch สี่จุดสี่ นี้นะครับจะมีในเรื่องนี้ในเรื่องเดียวเท่านั้นครับ
ต่อไปก็จะเป็นพื้นที่ใหม่ของเมืองหลี่เย่ครับ ซึ่งจะเป็นจุดเชื่อมต่อกับเมืองน้ำฟอนเทียนนิดหน่อยนะครับ กับหมู่บ้านเชียงหยุน ซึ่งหมู่บ้านนี้จะเป็นหมู่บ้านที่ปลูกชาครับ โดยเฉพาะพื้นที่ใหม่นี้นะครับจะเต็มไปด้วยหุบเขาแล้วก็แม่น้ำสายต่างๆ โดยหมู่บ้านนี้จะมีการผสมผสานเทคโนโลยีจากเมืองฟอนเทนมาใช้ และในที่แห่งนี้นะครับก็จะมีตำนานของเหล่าเซียน โดยตำนานหนึ่งตำนานในสถานที่นี้นั่นก็คือ New Boss ที่ชื่อว่าโซซิทาลี่ชวนหนีนั่นเองครับ โดยตำนานนี้นะครับจะไปพ้องกับตำนานมังกรตัวที่ แปด ของจีน และบอสตัวนี้นะครับจะมี skill ธาตุที่ผสมระหว่างธาตุลมและก็ธาตุน้ำครับ และ new boss ตัวนี้นะครับก็ drop เป็นไอเทมเลื่อนขั้นตัวละครของเจ้าวงวเมคาด้วยครับ รวมถึง monster ใหม่ในเขตพื้นที่เชียงหยุนก็จะ drop ไอเทมเลื่อนขั้นตัวละครเชียงหยุนด้วยเช่นกันครับ ต่อไปก็มาถึงความสวยความงามกันบ้างนะครับ กับ skin ใหม่ของ สาม ตัวละครนั่นก็คือซิงชิว กับทรงผมใหม่มีมัดจุกหางเต่าเอาไว้ที่ท้ายทอย แล้วก็ชุดใหม่ที่ออกแบบมาดูเป็นฟอนเทนนิดๆครับ
แล้วก็ skin ที่สองของการยูครับ การยูนี่จะเป็นชุดสีดำและเครื่องประดับบนหัวชิ้นใหม่ สวยงามเลยทีเดียวครับ ส่วน skin ที่สาม skin สุดท้ายจะเป็นของเจเฉินเหอครับ skin นี้จะเป็น skin ชุดสีดำที่มีความพริ้วสวยงามเลยทีเดียวครับ สำหรับ skin ใหม่ของการยูและเฉินเหอนะครับ คาดว่าจะวางขายตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม จนถึงวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ ครับ ส่วน skin ของซิงชิวจะได้รับฟรีในกิจกรรมครับ ส่วนอีกหนึ่งอย่างที่พลาดไม่ได้ในกิจกรรมประจำ patch สี่จุดสี่ นี้นะครับ กิจกรรมที่โดดเด่นมากกับเทศกาลลอยโคมครับ โดยแต่ละปีจะมีธีมงานที่เปลี่ยนไป ส่วนในปีนี้นะครับจะเป็นธีมสายลมวสันต์ผลิบานครับ ซึ่งแทนที่ปีนี้จะเป็นการลอยโคมอธิษฐานเนี่ย ก็จะเปลี่ยนเป็นการเล่นว่าวแทนครับ ส่วนกิจกรรมย่อยในแผน สี่จุดสี่ นี้นะครับ ก็จะมีด้วยกัน สาม กิจกรรมนั่นคือ หนึ่ง กิจกรรมการเล่นกับน้องโกบ้าและยูกุย ในการแก้ puzzle แบบตารางครับ ส่วนกิจกรรมที่สอง ก็คือกิจกรรมการฝึกเชิดสิงโตแบบน้องกาหมิงให้ได้นะครับ โดยกิจกรรมนี้จะมี สาม มินิเกม
เช่นการวิ่งเก็บสัญลักษณ์ตามพื้นพร้อมกับการเชิดสิงโตไปด้วยครับ
ส่วนกิจกรรมที่สาม คือกิจกรรมที่จำลองให้นักเดินทางกลายเป็นปลาคาร์ฟและก็พุ่งทะยานไปในอากาศครับ เพื่อเก็บโคมไฟท่ามกลางผู้ไฟและบรรยากาศแห่งการเฉลิมฉลองของเทศกาลโคมลอยนั่นเองครับ และนอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมย่อยให้นักเดินทางได้ทำอาหารของเมืองหลีเย่ครั้งแรกครับ โดยจะมีเพื่อนๆจากเมืองอื่นๆมารับประทานอาหารที่เมืองหลีเย่ โดยที่นักเดินทางจะต้องรับบทเป็นพ่อครัวครับ ต่อมาคือกิจกรรมตามหารูปปั้นฮิริชูครับ นักเดินทางจะต้องเป็นสายลับคอยเข้าไปในหมู่บ้านของฮิริชูเพื่อเข้าไปตามหารูปปั้นที่ชาวฮิริชูนับถือมากๆนะครับ รวมไปถึงบอสฮิริชูด้วย มาถึงกิจกรรม Triumph and Frenzy นะครับ คือกิจกรรมตีมอนลงดัน โดยการจัดทีมเอาที่เพื่อนๆถนัดเลยนะครับ โดยกิจกรรมนี้จะมีตัวละครทดลองใช้มาให้เพื่อนๆได้ทดลองเล่นกันด้วยครับ โดยที่กิจกรรมทำอาหาร กิจกรรมฮิริชู และก็กิจกรรม Triumph and Frenzy กิจกรรม สาม อย่างนี้นะครับ ได้รับรางวัล สี่ร้อยยี่สิบ Primogem ต่อกิจกรรมครับ และสุดท้ายในกิจกรรมนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกตัวละครสีดาวจากเมืองหลีเย่ได้หนึ่งตัว โดยหนึ่งในนั้นมีน้องกาหมิงให้เพื่อนเลือกกันด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่เพื่อนๆจะได้เจอใน Genshin Impact Patch สี่จุดสี่ ในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบสี่ ที่จะถึงนี้ครับ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องของผมไว้ด้วยนะครับ ถ้าหากว่าครั้งหน้ามีข้อมูลดีๆมาอีก จะได้มาทำคลิปนำเสนอเพื่อนๆยังไงล่ะครับ ส่วนสำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
A kite is always tied down, no matter how far it flies or how high it soars.
O kite born of paper, flying true and sound, a lone traveler wanders, just waiting to be found.
I always believed we would see each other again, that our days of separation would finally end.
Lantern Rite should be a day of reunion.
I don't know. I don't remember.
You chose a path without a future.
Spare mine innocent child. I alone am the source of this sin.